สวัสดีเพื่อนก็วันนี้ ไปขุดตอของไม้กฤษณาที่ได้ตัดมาวันก่อน ก็เป็นไปตามที่คิดนะครับ ก็คือด้านล่างมันก็ลงรากเหมือนกัน พอใช้สารกระตุ้น ราดรดไว้ที่โคนมันนะครับ ก็คือ ก็มันให้ผลลัพธ์ ผลพลอยได้ก็คือก็ได้ดีเหมือนกันนะครับ ก็ตัวนี้ก็เป็นรากของมันนะครับ ต่อกับเตได้ อันนี้มันเป็นชิ้นเดียวกัน ก็นี่พอแกะออกมา ก็เดี๋ยวไว้แลเนื้อชัดๆ นะครับ ก็คนหนึ่งก็บอกก่อนว่า ไม้อันนี้มันจมน้ำนะครับ มีส่วนนี้ที่ไม่จม ทางด้านนี้ก็คือมันจม ก็นี่ก็ตัดออกไปนิดเดียวก็คือ ทางฝั่งฝ่ามือมันก็จมน้ำนะครับ ก็ผมก็ยังขาดเครื่องมือ แต่ว่าเป็นชิ้นเล็กนะครับ ขาดเครื่องมืออยู่ก็แต่ว่าก็พอได้ทำไปก่อนนะครับ ถ้าแลแบบนี้ก็มันก็พอได้นะครับ ก็เป็นน้ำมันที่หนาแน่น หนาแน่นนะครับ ก็นี่ก็ไม้ของวันก่อน นี่ก็ไม้เก้าตัวที่ตัดกิ่งมาดีกว่า ตัดกิ่งอีกต้นนะครับ ก็ปัญหาที่เป็นกาเย็นแบบนี้ก็คือ สำหรับตอนนี้ก็คือแก้ปัญหาได้หมดแล้วนะครับ คือสารกระตุ้นแบบเข้มข้นปรับปรุงใหม่ สูตรเดิมปรับปรุงใหม่แบบเข้มข้นนะครับ ก็อันนี้ก็อายุ 3 ปีนะครับ แต่ว่าการใส่เชื้อสารกระตุ้นมันก็น้อย ที่ก่อนผมก็ใส่น้อยไปนะครับ แต่ว่าก็มันได้ดีมาก็หลายตัวนะครับ ตัวนี้ก็ถือว่าหนัก หนักจมน้ำ น่าจะจมน้ำนะครับ แต่ผมยังไม่ได้ลองทีเดียวยังไม่เสร็จ แต่ผมว่ามันก็มีน้ำหนักน่าจะจมน้ำ ก็รากลึกใต้ดิน กิ่งเล็กกิ่งใหญ่ ต้องการไม้ชิ้นยาวชิ้นใหญ่ ก็สร้างได้ทั้งหมดนะครับ คือครบวงจร ก็มีสารกระตุ้นแบบเข้มข้นนะครับ ก็บอกเพื่อนๆ เผื่อว่ามีไม้กฤษณาก็สร้างมูลค่านะครับ เอามาสร้างมูลค่า ยิ่งไว้นานยิ่งเพิ่มมูลค่านะครับ นี่ตัวนี้ยกตัวอย่างไว้ไปสัก 5 ปี 10 ปีก็คือ มันก็เพิ่มมูลค่าระดับสูงนะครับ